ครับโค้ชเอกครับ
ครับผม
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เวลาเนี้ยสถานการณ์ข้างนอกเนี่ยเริ่มเครียดแล้ว แต่สถานการณ์ข้างในนี้เป็นยังไง
วัน วันนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้ถ้าวันนี้ วันนี้หาทาง วันนี้หาทางออกครับหาทางออกวันนี้ลุยน้ำลุยน้ำกันอยู่
ใครผมอยากจะบอกว่าข้างนอกโค้ชเอกไม่เห็นว่าสถานสถานการณ์ข้างนอกอ่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ดอ่ะเขาเริ่มเครียดกับอุปสรรคเพราะเขาเจอน้ำที่มันไหลแรงแล้วเขาเข้าไม่ได้
ถ้าวันนี้นะวันนี้คือ
ก็
วันนี้ทางไหนข้างในข้างในเขาเครียด
ข้างในก็เริ่มเครียดแล้วใช่ปะ
วันนี้เครียดเครียดเครียดเพราะว่าวันเนี้ยไอ้เจ้ามาร์คป่วย
เจ้ามาร์คป่วยแล้วเหรอ
เจ้ามาร์คป่วยครับเจ้ามาร์คป่วย
คือวันที่สองก็คือแกป่วยเลย
ใช่แกป่วย
อ๋อก็
วันวันนี้แหละวันที่สองนี่แหละที่
โค้ชเอกก็เริ่มเครียดเริ่มกดดันละ
ที่ว่าวางแผนไงนะวางแผนว่าใครตายก็กินคนนั้นก่อน
อ๋อเริ่มวางแผนตั้งแต่วันที่สองเลยเหรอ
วันวันนี้วันวันที่สองครับวันที่สอง
อ๋อนั่นเป็น
เพราะว่าเจ้ามาร์คมันป่วย พอมันป่วยปุ๊บแล้วนะก็เลยวางแผนกันนะครับ
อืม ครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าสถานข้างนอกข้าง สถานการณ์ข้างนอกคือกลเริ่มโกลาหลคือยังยังไม่ไม่รู้
ยังไม่รู้ครับไม่รู้
แต่อาจจะคิดว่าอาจจะมีกู้ภัยเข้ามาตามหานี่คิดอยู่
ใช่ครับผมคิดคิดอยู่ครับ อีกใจก็ไม่คิดครับ
อืม
อีกใจก็ไม่คิดไม่น่าจะมีใครโผล่มาแน่ๆฮะ
หรือว่ายังไม่หรือว่ายังไม่มีใครรู้อย่างนี้ใช่ป่ะอ๋อคิดว่าก็กะจะหาทางออกกันให้ได้แหละ
อ่าใช่ครับผม อ่าใช่ครับ วันนี้คือกะว่าไงก็ต้อง
แต่เจอเจอน้ำอยู่น้ำน้ำคือเยอะแล้วใช่ไหมวันที่สอง
เยอะครับเยอะวันที่สองนี่เยอะเยอะกว่าเดิมอีกครับเยอะเยอะกว่าเดิมครับ
เยอะกว่าเดิมอีกนะครับโอเคครับผมก็ตามนั้นก่อนนะ
ครับผม